หากวันนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองตัวเล็ก ลองฟังเรื่องนี้นะคะ นกน้อยกับปีกที่แท้จริง นานมาแล้วมีนกน้อยตัวหนึ่งเกิดมาพร้อมกับปีกที่อ่อนแรง ไม่ว่าจะพยายามบินเท่าไหร่ ก็ไม่เคยลอยขึ้นฟ้าได้เหมือนนกตัวอื่นๆเลย มันเริ่มสงสัยว่า ถ้าเป็นนกที่บินไม่ได้ แล้วจะเรียกว่านกได้อย่างไรกัน วันหนึ่งขณะเดินอยู่ใต้ร่มไม้ มันเห็นลูกนกตกจากรัง ร้องไห้ด้วยความกลัว นกน้อยรีบวิ่งเข้าไปหา ใช้ตัวเล็กๆของมัน บังแดด บังลม บังฝน จนแม่ของลูกนกกลับมาเจอ แม่ลูกนกน้ำตาคลอ แล้วพูดว่า เธออาจไม่มีปีกที่บินได้ แต่หัวใจของเธอใหญ่กว่าท้องฟ้า นับแต่นั้นมา นกน้อยไม่เคยเสียใจที่บินไม่ได้อีกเลย เพราะมันรู้แล้วว่า ปีกที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่หลัง แต่อยู่ที่ใจ อย่ารอให้ใครบอกว่าเราบินได้ เพราะปีกที่แท้จริงซ่อนอยู่ในใจของเราเอง แล้ววันนี้คุณพร้อมจะบินหรือยังคะ และหากคลิปนี้ส่งถึงใจใคร ช่วยกดไลค์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์มาคุยกับหนูได้นะคะ ขอบคุณทุกคนจากหัวใจค่ะ